พี่นี่คะเออเคยอ่านหนังสือมาว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในรถตอนฟ้าผ่าเนี่ยเราจะปลอดภัยใช่ไหมคะ
อือฮึ อ้าวก็จริงครับเราก็ต้องปลอดภัยสิ
อ้าวแต่เอยคิดว่ารถมันเป็นโลหะอะยังไงเราก็ต้องโดนฟ้าผ่านะคะ
อืม เราโดนใช่แต่เอยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงปลอดภัย
อ้าว นั่นน่ะสิคะ
อ้าวอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราเรียกว่ากรงฟาราเดย์นั่นเอง
กรงฟาราเดย์คือคืออะไร
กรงฟาราเดย์อยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง
อยากรู้สิคะ
ทำงานทดลองให้ดูเลยดีไหม
โอเคได้เลยค่ะ
โอเคพี่ก็มีตุ๊กตากระดาษแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราดูนะพี่เตรียมลูกโป่งอย่างนี้ไว้
โอเคค่ะ
นะ ดูนะเวลาพี่ใช้ผ้านี่นะครับถ
ถูทำไมูอะคะ
ตรงนี้เราทำให้เกิดอะไร
ไฟฟ้าสถิต
ไฟฟ้าสถิตดูนะครับเราสามารถที่จะทำให้คนเนี่ย
อ๋อเหมือนเป็นฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เต้นขึ้นมาได้มีเดี๋ยวดูก่อนนะอ่าโอเคคราวนี้หลักการของกรงฟาราเดย์เนี่ยถ้าหากว่าเรานะครับมีตะข่ายโลหะอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ่า เออให้
อ่าโอเคเราลองดูถ้ามากันคนไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม
เออคนไม่ยอมเต้นตามอ่ะ
คนไม่เคลื่อนนะครับอ้าวถ้าเอากรงออก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถังของรถที่เป็นโลหะใช่ไหมครับก็เหมือนกันเวลาฟ้าผ่าเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ป้องกันเรานะครับเหมือนกับกรงฟาราเดย์นั่นเองพวกกันพวกกระแสไฟฟ้าต่างๆนะครับไม่ให้เคลื่อนที่เข้าตัวเรา
อืม อันแล้วถ้าเราถ้าเราอยู่บนรถนะคะ
เอาถ้าเราอยู่บนรถเหรอ
อ่าก็
มันก็ยังใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่นอกรถเนี่ยฟ้าผ่าโดนเราเนี่ยเราก็โดนนะครับ
ก็ก็เต้นตามนะ อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่
ถูกไหมดูสิ เราต้องอยู่ในรถนะครับ
ในรถนะคะอ่าอย่างนี้
อืม เห็นไหมอ่ะ
ปลอดภัย
ถ้าเราสมมุติว่าเอาลูกโป่งแตะตรงนี้ใช่ไหม แตะแตะรถเห็นไหม
ก็ยังไม่ไปเลยนะคะ
อืมถ้าเอาอันนี้ออก
นี่ขาขาเริ่มไปก่อน
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนี่นะครับก็ยังมีพวกประจุไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับที่จะเหนี่ยวนำทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะครับของกระดาษตุ๊กตานี่เองเห็นไหม
อื ม แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ไฟฟ้าสถิตนะคะเป็นคลื่นอย่างอื่นล่ะ
อืม เป็นคลื่นอย่างอื่นเนี่ยอ้าวสงสัยก็ต้องทำการทดลองถูกไหม
อ่าใช่แล้ว
โอเคนะครับอ่าถ้าอย่างนี้ฝากถือไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง
โอเค
โอเคพี่มีวิทยุเนาะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดวิทยุ
โอเคค่ะ
คราวนี้เนี่ยถ้าพี่มี ตรงนี้
มันจะผ่านไปได้เหรอคะ
อันนี้ก็เป็นหลักการของกรงฟาราเดย์นั่นเองนะครับอ่ะ
อ๋อ
เสียงมันเสียงมันหนวกหูเหมือนกัน
อันนี้ถ้าเกิดว่า อย่างเงี้ย
อื
เอ้ย
มนี
นี่
นะครั่บจริงๆกรงฟาราเดย์เนี่ยก็ป้องกันคลื่นหลายแบบเนาะคลื่นไมโครเวฟนี่ก็เหมือนกันถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับในไมโครเวฟเนี่ยจะมีพวกตะข่าย
โอเค
เอ่อไอตรงไอตรงไอตรงประตูอะใช่ไหมจะเป็นเป็นตะข่ายตะข่ายตะข่ายใช่ไหม
อ๋อตรงประตูอ๋อใช่ใช่ ค่ะ อันนั้นไว้กันคลื่นออกมาเหรอคะ
อืม ใช่นะครับ
อ๋อ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
อืม ก็เป็นประโยชน์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นประโยชน์มากเลยโอเค เอ๊ะช่วงต่อไปเป็นเรื่องของอะไร
อยากรู้ใช่ไหมคะ
อยากรู้มากเลยในช่วงจริงหรือไม่จริงกับกระจกแตกแล้วมันต่อกันได้กลับเหมือนเดิมอืม
อ่า ใช่แล้ว อ่า ต่อได้หรือเปล่าอ่ะ
จริงไหมครับ ถ้า เราทำกระจกแตก เราจะประกอบใหม่ได้เหมือนเดิมครับ
พี่ว่าจริง
หนูว่าไม่จริง
พี่ว่าจริงมันมีแก้วที่ตกแล้วก็
ไม่จริงเชื่อหนูดิ
แตก เหรอ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ไม่จริงค่ะ หนูชนะแล้ว
กระจกอาจจะดูเหมือนไม่ยืดหยุ่นนะครับแต่จริงๆแล้วมันสามารถบิดงอและก็เปลี่ยนรูปได้ถ้ามีสิ่งของกระแทกกระจกก็จะรับแรงกระแทกแล้วก็เกิดการบิดงอนะครับถ้าการบิดงอเกินขีดจำกัดกระจกก็จะแตกออกนะครับและการที่กระจกบิดงอจึงทำให้เราไม่สามารถประกอบใหม่ให้เหมือนเดิมได้ครับ